อ่านะครับเดี๋ยวจะ แพนกล้องนะครับให้ดูรอบๆนะครับสนามหลวงนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะไม่มีตู้นะครับมีแต่ ซุ้มน่าจะจัดงานวันที่ห้าธันวานะครับจะมีการ จัดระบบ เสียงอยู่นะครับเมื่อกี้นะครับผมก็เปิดเพลงอยู่นะครับทดสอบระบบนะครับ วันนี้รู้สึกจะรถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอาจจะเกือบเกือบห้าโมงนะครับ อ่านะครับ ลวดหนามก็ไม่มีนะครับ วันนี้มวลชนส่วนมากเขาจะไปที่ หน้าเรือนจำนะครับเพราะว่าน้องลุงได้รับการปล่อยตัวนะครับเขาก็จะมารอรับที่ หน้าเรือนจำหน้าเรือนจำคลองเปรมนะครับก็ไปรอลุ้นแต่เห็นทนายบอกว่า ถ้าไม่มีมีการอายัดตัวนะครับก็จะ ออกมาได้เลยนะครับก็รอลุ้นกันอยู่นะครับว่าจะมีการอายัดตัวหรือเปล่านะครับก็รอกันอยู่นะครับ ครับรอบๆนะครับก่อนที่เราจะไป ยืนตรงข้างหน้านะครับข้างหน้าตรงศาลฎีกานะครับก็ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ นะครับรถก็เยอะอยู่นะครับวันนี้นะครับแต่ว่าไม่มีแดดนะครับแดดร่มอากาศเย็นสบาย ที่ท้องสนามหลวงนะครับ ก็ประมาณห้าโมงนะครับเดี๋ยวจะไป ยืนที่ หน้าศาลฎีกานะครับ ตามนี้นะครับบรรยากาศตอน สี่โมงห้าสิบนะครับ